แต่สิ่งที่ต่างของคันนี้คือสีครับ ปกติเนี่ยหายากมากนะครับ สีนี้นะ ประหยัดไปแล้ว สามแสน กว่าบาทนะ รถ สาม คันนี้นะ จะบอกก่อนเลยว่าคนละแบบคนละสไตล์นะ สปอร์ตดุดันนะ อันนี้เน้นใช้งาน อันนู้นเรียกว่ารถพื้นฐานเลย สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมเรียงให้คุณลูกค้าดูเลยนะครับ Altis สาม คันนี้เราเรียงมาให้คุณลูกค้าดูเลยว่าที่นี่ Altis มีให้เลือกนะ ตัวนี้ที่เอามาให้เนี่ยสามรุ่น สอง เครื่องยนต์นะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยเรียกว่าราคาก็ต่างกัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่า Altis ที่ Exclusive Motors สวยๆของเราเนี่ยทั้ง สาม คันเนี่ยเป็นรุ่นอะไรบ้าง แล้วราคาน่าสนใจแค่ไหนนะครับ เอาละมาดูคันแรกก่อนเลย คันแรกเนี่ยจะบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นพื้นฐานเลยนะ หนึ่งจุดหก ตัว G นะ Altis หนึ่งจุดหก G เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ตัว G เนี่ยก็คือตัวตัวท็อปแล้วนะ เกรด G นี่คือเกรดท็อปแล้วนะฮะ มี minor change ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และรถคันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับ หน้าตาสวยขึ้นนะ กันชนเปลี่ยนใหม่นะ ไฟหน้าเนี่ยเขาสวยเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเขาทำเป็นแบบแนวกึ่งสปอร์ตนะ โครเมียมหมดเลยนะครับ ดูสวยงามนะ อันนี้เราก็เห็นทั่วไปนะ แต่สิ่งที่ต่างของคันนี้คือสีครับ เคยเห็นสีนี้ไหม ไม่ค่อยเห็นนะ จะบอกเลยสีนี้หายากมาก นี่สีแดงโรงงานนะครับ ไม่ได้ไปทำสีนะ นี่สีพื้นโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เดี๋ยวให้ดูนะครับ คันนี้สีพื้นโรงงานสวยเลยนะ นี่ หายากนะสีแดง ปกติเราเห็นสีเงิน สีดำนะ สีเทา นี่ให้ดูเลยครับ เนี่ยพื้นสีแดงนะครับ เนี่ยดูเนี่ยพื้นเดิมหมดนะ ไม่ได้เนี่ยสีสีเดิมหมดเลยนะครับ สวยรถคันนี้นะครับ ปกติเนี่ยหายากมากนะครับ สีนี้นะ แล้วตัวนี้มีที่ Exclusive Motors ของเรานะครับ คันนี้จะบอกก่อนเลยว่า หนึ่งพันหกร้อย ตัวนี้ออกห้างเนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ตัวนี้ สองพันสิบแปด นะครับ นี่ผมให้ดูนะ รถปี สองพันสิบแปด ตัวนี้วิ่งอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน วิ่งเยอะนิดนึงนะ ถามว่าวิ่งเยอะไหม วิ่งเยอะนิดนึง แต่สีเนี่ยหายาก หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ก็ปีหนึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณ สามหมื่น กว่าโล แต่ว่า สามหมื่น กว่าโลตัวเนี้ย ราคาเหลืออยู่แค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ราคานี้น่าสนใจนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ประหยัดไปแล้ว สามแสน กว่าบาทนะ สามแสนเจ็ดหมื่น นะ ประหยัดไปแล้วรวม สามแสนแปดหมื่น ละพูดง่ายๆ รถสวยมาก สภาพดีนะครับ แล้วเนี่ยตัวนี้ดูนะ ยางใหม่สภาพตุ้มๆเลยนะครับ ยางเนี่ยปีใหม่เลยนะครับ นี่เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับ ตัวนี้ยางปี ยี่สิบ นะ เป็นของดันลอปยางอย่างดีเลยนะ สภาพดีเนี่ยดอกยางยังตูมอยู่เลยนะครับ เหลือเยอะมากนะครับ วิ่งแสนสี่ก็จริง แต่ดูแลรักษาถึงเจ้าของเดียวนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาถึงจริงนะ เนี่ยผมพาให้ดูรอบคัน คันนี้สวยจริง อยากให้คุณลูกค้าดูเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าท่านเดิมเนี่ยติด เซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับนั้นไม่ต้องกังวลเวลาถอยอันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้เพราะว่า Altis หก จี ตัวเนี้ยพื้นฐานเนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะไม่มีจอถอยหลังให้นะครับนี่ไม่มีจอถอยหลังเนี่ยข้างในสวยไหมมาดูกันเนี่ยฮะข้างในโทนสีครีมเบาะสภาพดีมากนะเนี่ยดูอะพออย่างเงี้ยเราดูโอ้โหข้างในสวยจริงนะเพราะข้างนอกนี่สีแดงลงตัวมากนะครับคันนี้แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้เป็น keyless entry เรียบร้อยแล้วนะครับรถคันนี้เป็นกุญแจ keyless entry แล้ว minor change นี่จะได้ keyless entry แบบนี้ สภาพสวยกริบเลย นะครับแล้วอย่างที่ผมบอกไม่มีจอ Altis ไม่มีจอตัว หก จี เนี่ยตัวนี้เลยต้องเขามีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยก็ใช้งานได้ง่าย ไม่ลำบากนะครับ รถสวยสภาพดีมากนะวิ่งอย่างที่บอกแสนสี่แปด แต่นี่เมื่อกี้สตาร์ทเครื่องยนต์เครื่องยนต์นิ่งกริบเลยนะมาดูกันแล้วกันคันนี้ผมบอกให้เลยใครได้สีนี้ไปเนี่ยโดดเด่นมากนะครับสปอร์ตสวยแล้วก็ข้างในเนี่ยตัดกับสีด้านนอกด้วยดูดีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันอีกคันหนึ่งนี่ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ตัว E ตัวนี้เป็นเครื่องที่ใหญ่กว่าเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะตัวนี้ได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าม้าแล้วหน้าตาก็เป็น minor change แล้วนะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้จะอายุน้อยกว่าคันนี้ปีหนึ่งคันนี้ สองพันสิบแปด คันนี้ สองพันสิบเจ็ด แต่หน้าตาเดียวกันนะครับจุดที่ต่างระหว่าง แปด อี กับ หก จี เนี่ยคือถ้าดูจากด้านหน้าจะเห็นเลยนะตัวนี้มีไฟตัดหมอก ตัวนี้ ไม่มีไฟตัดหมอกนะอันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกเลยนะครับ แปลกไหมเออตัวท็อปกว่านะราคาแพงกว่าตัวนี้ออกห้างเนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับแพงกว่าตัวนั้น ห้าพัน บาทแต่ว่าไฟตัดหมอกเขาไม่มีให้นะที่ได้คือเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์ก่อนนะ เครื่องยนต์เขาใหญ่ขึ้นเพราะเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบม้าตัวนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าม้านะ ตัวนี้เนี่ยนี่ นะครับ นี่ครับนะตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย วี วี ที ไอ นะครับ Dual วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าม้าวิ่งชิวๆเลยนะครับสบายๆนะแล้วก็รถสภาพสวยสีเงินเนี่ยใช้งานง่ายนะต้องบอกให้เลยว่าสียอดนิยมคือสีเงินนี่แหละ Altis เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยในองค์กรต่างๆก็ใช้รถกลุ่มนี้สีเงินซื้อง่ายขายคล่องนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย อี นอกเหนือจากตัวไฟตัดหมอกที่ต่างกันแล้วด้านในก็ต่างกันเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันคันนี้ข้างในจะเป็นเบาะผ้านะสีดำต่างจาก หก จี หก จี นี่ได้เบาะหนังแปลกไหม นะแล้วก็เป็นโทนสีครีมนะครับตัวนี้ภายในจะเป็นสีโทนดำนะฮะ ดูสุขุมนุ่มลึกนะก็ดูโอเคนะแต่ภายในเนี่ยพื้นฐานคือได้เบาะผ้าไม่ได้ได้เบาะหนังนะครับ อีกจุดที่ต่างกันก็คือ นี่ กุญแจ เป็นกุญแจเสียบ นะไม่ใช่เป็นแบบ smart key นะดังนั้นตัวนี้ยังต้องใช้กุญแจแบบเสียบบิดอยู่นะครับ เนี่ยสภาพดีนะครับ สตาร์ทชึ่งติดเลยนะครับ วิ่งอยู่ หนึ่งแสน กิโล หนึ่งแสน กับอีก สามพัน กิโล นะปี สองพันสิบเจ็ด นะรถตีไปประมาณต้องตีไป ห้า ปีแล้วนะ ห้า ปีวิ่งแสนโลปีละ สองหมื่น โล วิ่งน้อยนะครับตัวนี้ ถ้าถามวิ่งน้อยไหมวิ่งน้อย ใช้ในเมืองจริงนะ วิ่งอยู่ สองหมื่น โลต่อปีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยออปชันต่างๆจะคล้ายกันนะ ก็คือไม่มีจอหลัง ตัวนี้ไม่มีจอหลังเหมือนกันนะ หก จี แปด อี ไม่มีจอให้ แม่ โตโยต้าจะขี้เหนียวไปไหนนะ แต่ว่าโอเค โดยทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวนี้จอก็ติดง่ายได้แล้ว แต่อันนี้ผมมาให้แบบสต็อกโรงงานเลยนะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ แอร์ก็เหมือนกันนะครับ ยังเป็นแอร์แบบ manual เหมือนกัน หก จี แปด อี เหมือนกันหมด ที่ต่างกันหลักๆนะคือเรื่องระบบกลไกนะครับ ของ แปด อี เนี่ยใช้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย แต่ออปชันเนี่ยเขาน้อยนะออปชันเขาตัดไปก็คือกุญแจยังได้เป็นกุญแจแบบบิดสตาร์ทนะครับ ภายในเบาะยังเป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าแต่อันนี้ดูแลรักษาง่ายเพราะสีดำนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกไม่มี แต่ที่ได้คือเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นนะ ขับดีขับสนุก หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้ขับสนุกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูราคาก่อนเลยแล้วกัน หนึ่งพันแปดร้อย อี ตัวนี้นะครับ ราคาออกห้างอย่างที่ผมบอกนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท วันนี้ราคาเหลืออยู่แค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประหยัดไปแล้ว สามแสนแปดหมื่น สามแสนแปดหมื่น เลยนะ ประหยัดไปเยอะมากนะครับ ประหยัดไป สามแสนแปดหมื่น แล้วก็เกือบเกือบสี่แสนแล้วนะ กับรถสภาพแบบนี้นะ วิ่งปีละแค่ สองหมื่น โล เจ้าของเดียวแน่นอนดูแลรักษาดีนะครับ สวยมาก คันนี้สภาพภายในดีมากนะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังอีกนิดนึงแล้วกัน อัลติสจุดขายเขาคือความโอ่โถงข้างในเนี่ยแหละ เนี่ยดูดิ นี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งเมื่อกี้นะ เนี่ย legroom เหลือๆ headroom เหลือๆ สบายๆเลย นั่งสบายแล้วก็นั่งเบาะใหญ่นะ เต็มรับรองรับต้นขาได้ดีเลย นั่งสบายมากเลย นี่รุ่น Minor Change เขามีตัว ยู เอส บี ให้ด้วย อีก สองตำแหน่งให้ด้วยนะ คือค่อนข้างครบถ้วนนะครับนะ ผมดูว่าดีมากตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ตัว E เนี่ย คือถ้าเอาไว้ใช้งานในครอบครัวครบถ้วนสมบูรณ์ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปนะ คันสุดท้ายเนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์เดียวกันนะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เหมือนกับ หนึ่งพันแปดร้อย อี เป๊ะเลยนะ เป็น Dual วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตัวนี้รหัสอยู่ด้านหลัง หนึ่งจุดแปด เอส ครับ นี่ผมให้ดูก่อนนะ รหัสอยู่ด้านหลัง หนึ่งจุดแปด เอส นะ ตัวนี้ต้องเรียกว่าเป็นตัวสปอร์ตนะครับ ของรุ่น หนึ่งพันแปดร้อย อี และออปชันเขาจัดค่อนข้างเต็มเลย ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด เอส Option ด้วยนะ คือพอเน้นสปอร์ตเนี่ยสีดำเนี่ย match ที่สุดละ นี่เราได้สีดำมาเลยนะครับ จุดที่เห็นต่างจากรุ่นที่เราผ่านมา สอง รุ่นเนี่ยแน่นอนเห็นไหม มีสเกิร์ตรอบคัน อันนี้มีสเกิร์ตล่างนะ รอบคันเลยนะครับ มีสเกิร์ตแล้วดูดุดัน ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ หนึ่งพันแปดร้อย อี ไม่มีแต่ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย เอส มีมาให้เรียบร้อย ไฟหน้านี่เขาได้ projector headlight แล้วครับ แล้วก็มี daytime running light ให้ด้วยนะ สองรุ่นหน้าไม่มีนะ ตัวนี้มี daytime running light มี projector headlight อ่าตามสไตล์รถหรูจัดให้เต็มเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะ เนี่ยเห็นไหม ด้านข้างสเกิร์ตมีมารอบคันเลยนะฮะด้านข้างด้านหลังมีมาให้หมดมีสปอยเลอร์หลังให้ สมบูรณ์เลยนะครับตัวนี้จัดมาเต็มจริงๆนะข้างหลังเนี่ยกันชนท้ายนี่เขาทำเป็นแบบ diffuser ด้วยนะครับก็ดูสวยงามนะผมดูว่าดูดีมากที่สำคัญล้อแม็ก ล้อแม็กนี่ ทุกไอตัว หนึ่งพันหก จี หนึ่งพันแปด ตัว E รุ่นพื้นฐาน แม็กได้ สิบหก นิ้วตัวนี้จากโรงงานเลยครับ สิบเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็ยางได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะตัวนี้ยางใหม่เลยสมบูรณ์มากนะครับสวยงามแบบนี้เลยอันนี้จัดเต็ม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก็เต็มเหมือนกันนะครับข้างในเนี่ยภายในเนี่ยสีดำเหมือนกับตัว แปด อี เมื่อกี้นะแต่ภายในเนี่ยเขาเป็นหนัง วัสดุที่ใช้นี่เป็นหนังหมดเลยนะครับเมื่อกี้ยังเป็นเบาะผ้านะตัวนี้เบาะหนังแล้วก็แน่นอน กุญแจเป็นกุญแจแบบนี่ Keyless Entry เรียบร้อยแล้วนะครับ Push Start เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกัน นี่โอ้โห พอเป็น S Sport เนี่ยภายในสีดำมันดูดุมากนะแล้วภายนอกก็สีดำด้วยสวยงามนะครับตัวนี้เนี่ยออปชันเข้ามาเยอะกว่า แปด อี เยอะมากนะครับเพราะว่าเริ่มต้นเลยแอร์ผมเปิดแอร์ก่อนดีกว่าแอร์ตัวนี้เนี่ยได้แอร์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแอร์แบบออโต้นะมีจอให้เห็นไหมเมื่อกี้เป็นวิทยุธรรมดาสองดินตัวนี้มีจอให้เรียบร้อยเป็นจอผมว่าไซส์ขนาดสัก เจ็ดจุดห้าแปด นิ้วนะอยู่ประมาณนี้แหละนะแต่ก็โอเคใช้งานได้ดีนะครับใช้งานง่ายฟีเจอร์ฟังก์ชันจัดเต็มมาเลยนะเชื่อมต่อได้ทุกอย่างนะบลูทูธนะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ทำได้หมดนะครับตามสไตล์รถรุ่นใหม่แล้วก็เวลาถอยแน่นอนมีกล้องถอยให้ละ นี่มีกล้องถอยเรียบร้อยนะมีเส้นกะระยะให้เรียบร้อยอันนี้ถือว่า ออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยเขาใช้สามก้านแบบสปอร์ตเลยนะมี Paddle Shift ให้ด้วยนี่ นะรุ่นทั่วไปไม่มีให้นะตัวนี้มี Paddle Shift ให้ด้วยนะสามรุ่นนี้ใช้เกียร์ ซี วี ที แบบเจ็ด speed เหมือนกันหมดนะครับแต่ตัวนี้มี Paddle Shift มาให้นะโหมดสปอร์ตการขับขี่มีโหมดสปอร์ตมาให้นะอันนี้ ดีนะครับก็เน้นเรื่องการขับขี่แบบสปอร์ตจริงๆนะก็ต้องแปด หนึ่งจุดแปด เอส ตัวนี้แหละนะครับ ผมว่าตัวนี้เนี่ยออปชันเนี่ยถ้าคุณลูกค้ามองหารถครอบครัวที่มีออปชันแบบค่อนข้างเต็มเนี่ยคันนี้สมบูรณ์ที่สุดนะฮะราคาคันนี้ก็คุ้มค่าจะบอกก่อนว่าคุ้มมาก รถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็น Altis หนึ่งจุดแปด เอส สองพันสิบเจ็ด ออกห้างเนี่ยเชื่อไหมรถคันนี้ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะนะรถคันละเกือบล้านนะครับวันนี้ราคาเหลือแค่นี้ครับ รถผ่านไป ห้า ปีก็จริงแต่ราคาเหลือ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง โอ้โห คุ้มนะ คุณลูกค้าประหยัดไปแล้ว สี่แสน กว่าบาทเอาเงี้ยนะผมว่าคุ้มมากๆสำหรับคันนี้นะครับเพราะว่ารถครอบครัวอย่าง Altis เนี่ยใช้งานได้ง่ายแล้วก็เรียกว่าเป็นรถครอบครัวจริงๆนะซื้อง่ายขายคล่องเอางี้ดีกว่านะครับแล้วก็เครื่องยนต์ทนทานด้วยนะตัวนี้เนี่ยท่านด้านหลังเนี่ยผมจะไม่ได้รีวิวนะเพราะว่าเหมือนกันสามรุ่นนี้ด้านหลังจะคล้ายกันแต่ภายในภายในจะออกเป็นแนวสปอร์ตสีดำเบาะหนังสีดำหมดเลยนะครับดูเท่มาก เอาละเดี๋ยวเราไปสรุปข้างนอกกันดีกว่านะครับเอานะครับรถสามคันนี้นะจะบอกก่อนเลยว่า คนละแบบคนละสไตล์นะ อันนี้สปอร์ตดุดันนะ อันนี้เน้นใช้งานอันนู้นเรียกว่ารถพื้นฐานเลย หนึ่งพันหกร้อย จี นะ แต่ว่าสีเนี่ยเขาโดดเด่นมากสีแดง ใครหา อัลติส สีแดงเนี่ยผมการันตีไม่ได้หาง่าย มาที่นี่เลย Exclusive Motor เรามี อัลติส สีแดง หนึ่งจุดหก จี ภายในสีเบจด้วยสวยงามนะครับ ทั้ง สาม รุ่นนี้คุ้มค่าแน่นอน คุณลูกค้ามองหา อัลติส รีบเข้ามาที่นี่นะครับ นอกเหนือจาก สาม คันนี้เราก็ยังมี อัลติส เข้ามาเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะรุ่นใหม่ถามคุณลูกค้าบอกเอ้ยรุ่นใหม่มีไหมมีเหมือนกันนี่ผมให้ดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวใหม่ตัวใหม่ก็มีนะครับ ตัวนี้เป็น อัลติส โฉมปัจจุบันนะ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับ ตัวนี้เรามีเหมือนกัน ฉะนั้นจะหา Altis เนี่ยที่นี่ต้องเรียกว่ามีเกือบทุกสีทุกรุ่น คุณลูกค้าจะหาอะไรบอกเราได้นะ ผมเรียกว่า pre-order ได้หมดด้วยเหมือนกันนะครับ Altis เนี่ยก็ รถสวยๆ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราวันนี้เนี่ยเรารีวิว Altis ให้ดูนะ สาม รุ่น สาม แบบ รวมถึงโฉมใหม่ด้วย ถ้าคุณลูกค้าสนใจ ผมมีช่องทางการติดต่อฝ่ายขายด้านล่างนะครับ พร้อม คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อย ติดต่อฝ่ายขายมาได้เลยนะครับ เราทำงานให้คุณลูกค้า เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ฝากคุณลูกค้านะครับ ถ้าสนใจแล้วก็ชอบคลิปที่ผมทำอย่างนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามรถสวยๆ ที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราทุกๆวันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ